สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับทุกคน และแล้วตอนนี้น้องลิซ่าของเราก็ออกไปประกาศกร้าวต่อหน้าสถานีวิทยุของอเมริกา Kiss หนึ่งร้อยเจ็ด เอฟ เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะทุกคนนะ ซึ่งต้องบอกว่าแอดนั่งฟังอยู่หลายรอบเหมือนกันกว่าจะแบบพยายามแกะว่าน้องลิซ่าพูดอะไรกับพิธีกรของเขานะจ๊ะ โดยในคลิปนี้นะครับแอดก็จะพยายามพยายามในการใช้ความสามารถทั้งหมดเท่าที่มีมาในชีวิตนี้ <laughs> ซึ่งก็ยอมรับว่าไม่ได้เก่งมากนะทุกคนในการแบบฟังน้องลิซ่ากับพิธีกรเขาคุยกันนะ ซึ่งแอดก็สรุปรวบยอดได้ประมาณประมาณ สามสี่ ประเด็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวแอดอาจจะนำมาให้เพื่อนๆได้ฟังกันด้วยช่วงท้ายคลิป แล้วก็ถ้าใครรู้ว่าแปลว่าอะไรก็แปลบอกบุญกันได้นั่นเองนะจ๊ะ ส่วนอีกเรื่องนึงก็เป็นประเด็นที่น้องลิซ่าของเรานั้นจะเตรียมเกาหลีงานแฟชั่นอะไรแบบนี้ด้วยนะจ๊ะ ว่าว่าจะเป็นเรื่องอะไร ก็เดี๋ยวมารอฟังกันก็แล้วกันนะจ๊ะอ่ะเราไม่รอช้านะจ๊ะมาเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนเลยที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยก็ได้ไปออกรายการสดทางวิทยุในวันนี้นะทุกคนนะของอเมริกานะทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าน้องลิซ่าของเราปังปุริเย่มากๆตอบแต่ละคำคือฉะฉานตัวมงตัวแม่ ซี อี โอ หนึ่งกลุ่มจ้ะโดยทางดีเจของเรานะครับก็มีการ interview เกี่ยวกับน้องลิซ่าของเราที่ถ้าที่แอดฟังไม่ผิดนะทางวิทยุเนี่ยเขาก็เปิดคำว่า K-pop with Gojo อะไรประมาณเนี้ยก็คือยังจัดน้องลิซ่าของเราเป็น category นี้ก็อาต้องยอมรับกันต่อไปก่อนทุกคนก็คงต้องก้มหน้าก้มตาไปเพราะมันก็คือเรื่องจริงอะเนาะถึงมันจะขัดใจแอดอยู่นิดนึงก็ตามทีนะจ๊ะเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเปิดมาถึงมือพิธีกรเขาจะบอกว่าด้วยตารางงานที่แน่นเอียดของน้องลิซ่าแบบยุ่งมากๆมีความ busy แล้วเราก็ได้คิวน้องลิซ่าสักทีอะไรอย่างเงี้ยและเธอคือผู้ที่ปล่อยบอกว่าเพลงที่มันดังมากๆเหมือนระเบิดตุ้มตามในวงการเพลงประมาณนั้นเขาชมน้องลิซ่าอย่างเงี้ยเขาแอดดิ้งคำว่า exploding น่าจะแบบประมาณนั้นอะทุกคน
We'll get to it. I know you got a busy, busy schedule and all that. First things first, though, the uh, first track you came out with, I mean, it just exploded. Talking about, you know, Rockstar, obviously, huge congrats.
Thank you so much.
แล้วน้องลิซ่าก็บอกขอบคุณมากเลยค่ะฉันดีใจมากที่ฉันได้ปล่อยโซโล่หลังจากที่แบบรอมานานถึงสามปีกันเลยทีเดียวนะแล้วก็เพลง Rockstar เป็นที่ชื่นชอบของทุกคนฉันตกใจมากแล้วก็ฉันดีใจมากเพราะฉันตอนแรกๆเหมือนอาจจะไม่ได้มั่นใจอย่างที่น้องลิซ่าเคยสัมภาษณ์นั่นแหละก็พูดเหมือนเดิมก็คือมันเป็นความจริงความรู้สึกจริงๆก็เอามาพูดหลายรอบได้นั่นเองนะจ๊ะแล้วดีเจเขาก็พูดเสริมอีกว่า Rockstar เนี่ย represent ความเป็นคุณ represent ความเป็นยุคใหม่ของลิซ่าใช่ไหมเอ่อน้องลิซ่าของเราก็บอกว่าใช่แล้วค่ะมันเป็นเหมือนยุคใหม่ของฉันเป็นการแสดงตัวตนของฉันว่าฉันเป็นคนแบบไหนเป็นยังไงนี่คือฉันนี่คือสไตล์ใหม่ๆของฉันและหลังจากนี้ฉันจะทำให้มันยิ่งใหญ่แล้วก็ดังมากกว่าเดิมแล้วพิธีกรเขาบอกโอ้ผมชอบคำนี้มากๆเลยที่คำว่าดังกว่าเดิมตรงนี้นี่จ้าตัวมงตัวแม่ตัวมัมเปิดมาหนึ่งกรบทุกคน ซี อี โอ เราคือปังมาก
Yeah, safe to say Rockstar represents, uh, and I think I've heard you say something along these lines, uh, represents like a new era, a new, a new chapter for you.
I think Rockstar is like my new era for me. Like I wanna show like my new side of who I am. And you know, like I'm here, I'm ready to create more loud moments.
More loud moments. I like that.
<laughs>
แล้วต่อจากนั้นดีเจเขาก็ถามอีกว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างเมื่อได้ยินเพลงของคุณเนี่ย เปิดอยู่ในสถานี Kiss เอฟ เอ็ม ของเรา หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดอะทุกคนแอดจำผิด หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ด ไม่ใช่ หนึ่งร้อยเจ็ด นะ <laughs> พูดผิดไปต้นคลิปไม่เป็นไรนะมาแก้ตรงนี้กันได้นะจ๊ะถ้าใครฟังมาถึงตรงนี้น้องลิซ่าเขาเราก็ตอบไปเลยว่า ตอนนั้นฉันกำลังขับรถไปเรื่อยๆอยู่ในเมืองแล้วฉันก็ได้ยินเพลงของฉันที่ดังขึ้นมาฉันก็ oh my god นี่มันอะไรกันเนี่ยเกิดอะไรขึ้น และแน่นอนค่ะ ฉันดีใจมากๆเลยและฉันก็เลยโพสต์สิ่งนั้นลงใน ไอ จี Story ส่วนตัวของฉันว่าไป หลังจากนั้นนะจ๊ะดีเจเขาก็ถามว่าคุณรู้สึกยังไงบ้างเกี่ยวกับเพลงที่คุณปล่อยออกมา มีความรู้สึกแบบในการใส่ feeling energy emotional ลงไปยังไงน้องลิซ่าบอกแน่นอนฉันใส่ความรู้สึกความเป็นตัวตนความตั้งใจอะไรต่างๆเข้าไปในเพลงเนี่ยเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันก็จะตั้งใจทำเพลงต่อไปให้มันดีเช่นกันจ้ะก็คือเพลง New Woman แล้วก็เพลงต่อๆไปนั่นเองนะทุกคนนะ พอจากนี้ปุ๊บเขาก็ตัดเข้าโฆษณาแป๊บหนึ่งแล้วเขาก็กลับมาถามต่อว่าเพลงต่อๆไปเนี่ยคุณพอจะบอกได้ไหมว่าจะมีสไตล์อารมณ์ประมาณไหนน้องลิซ่าของเราบอกว่าแน่นอนว่าฉันกำลังมองหาดนตรีใหม่ๆ sound ใหม่ๆ อะไรที่มีความแตกต่างออกจากกล่องครับน้องลิซ่าบอก out of the box ก็คือเหมือนออกจากกรอบเดิมๆ ฉันอยากจะเป็นคนใหม่ที่แบบมีความน่าสนใจมีความแปลกใหม่ตลอดเวลาให้ได้ตื่นเต้นกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออแค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วทุกคน ก็ดูดิระหว่าง Rockstar กับ New Woman คือฉีกกันไปคนละทางแล้วถ้าเกิดเพลงต่อไปฉีกไปอีกทางหนึ่งก็คือแล้วน้องลิซ่าทำเพลงเพราะแล้วก็ปังทุกอันนะแก ต่อกันด้วยประโยคต่อมาที่แอดยอมรับว่าแปลยากมากๆเพราะฟังเกือบจะไม่ทันนะจ๊ะแต่ฟังได้จับใจความว่ามีการพูดถึงพ่อไรอันเทเดอร์ที่มีการชมน้องลิซ่าแบบในคอนเสิร์ตล่าสุดที่มาไทยด้วยหรือเปล่า แล้วก็ในการโพสต์ใน ไอ จี ต่างๆ ซึ่งพิธีกรเขาก็ยกขึ้นมาพูดประมาณว่าคุณไรอันเทเดอร์เนี่ยเขาทำเพลงหรือร้องเพลงมายาวนาน แล้วก็produce เพลงมามากกว่า ยี่สิบ ปีอะไรก็ว่าไป แล้วก็ถ้าที่แอดฟังไม่ผิดนะมีคำว่า twenty years และเขาก็บอกว่าแต่คุณไรอันเทเดอร์เนี่ยรู้สึกภูมิใจแล้วก็ในการ produce เพลง Rockstar ว่าเป็น เอ็ม วี แล้วก็เป็นเพลงที่เขาแต่งแล้วรู้สึกว่ามันมีความยิ่งใหญ่ มีความแบบดีงาม มีความปังปุริเย่ที่สุดที่เขาเคยทำมาเลยประมาณนั้นอะแล้วก็บอกดีใจที่ได้ร่วมงานกับน้องลิซ่าเพราะมีความเป็น professional มีความมั่นใจในตัวเองอยากจะ represent แบบความภูมิใจในชีวิตของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยน้องลิซ่าก็ oh my god เขาน่ารักมากๆ ฉันร่วมงานกับเขาฉันก็รู้สึกภูมิใจเช่นกันเลยค่ะ เป็นเกียรติอย่างยิ่ง แล้วก็อยากจะร่วมงานกันอีกในอนาคต แล้วก็ค่อนข้างมั่นใจว่าน่าจะมีโอกาสมากๆที่จะได้ร่วมงานกันอีกครั้งอย่างแน่นอนนะจ๊ะ เพราะว่าพอไรอันเทเดอร์ของเราก็น่าจะมีการร่วมงานอยู่ภายใต้เครือ อาร์ ซี เอ ในหลาย ๆ อย่างอยู่แล้วนั่นเองทุกคนแหมแวะเวียนมาเจอกันได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดแต่งเพลงแรกปังขนาดนี้นะจ๊ะ หลังจากนั้นก็จะพูดเรื่องเพลงนิด ๆ หน่อย ๆ นะจ๊ะ แล้วก็เสริมท้ายด้วย The White Lotus ที่น้องลิซ่ากำลังจะเดบิวต์ในการเป็นนักแสดง เขาก็บอกว่าเออผมยินดีกับคุณด้วยนะที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าคุณสามารถบอกรายละเอียดต่างๆ spoil สักเล็ก ๆ น้อย ๆ ได้ไหมน้องลิซ่าของเราก็ยังคงเก็บความลับเช่นเดิมนะจ๊ะ โดยรอบนี้มีการพูดว่าฉันอะไรพูดอะไรมากไม่ได้เลยค่ะ เพราะฉันเซ็นสัญญา เอ็น ดี เอ ก็มีการหัวเราะอะไรอย่างเงี้ยกันไป แต่ก็จะบอกด้วยว่า ฉันตื่นเต้นมากเพราะว่าคุณไมค์ไวท์เนี่ยมาถ่ายทำในบ้านเกิดของฉัน พูดคำว่า my hometown แบบค่อนข้างชัดเจนมากๆทุกคน ก็คือทุกคนก็รู้อยู่ว่าประเทศไทยนั่นเองจ้าโอ้ยภูมิใจไม่ไหวแล้วลูก และเต้าลิสก็ยังไม่พอที่จะหยอดทุกคนอีกรอบหนึ่งว่าทุกคนดูผลงานของหนูด้วยนะคะ หนูตั้งใจถ่ายมากๆเลยค่ะ หนูอยากจะให้ทุกคนได้ดูอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ก่อนลิซ่าจะไปน้องก็บอกว่าเออหลังจากที่หนูไม่ได้ทำโซโล่มา สาม ปีก็ฝากฟังเพลงโซโล่ของหนูหลังจากนี้แล้วก็เพลง Rockstar กันด้วยหลังจากนั้นพิธีกรเนี่ยเขาก็เปิดเพลง Rockstar ให้เราได้ฟังกันนั่นเองจ้าซึ่งตอนนี้อาจจะแบบให้ไปฟังกันเล็กๆ น้อยๆกันละกันนะทุกคนนะ
Yeah, congrats for starters.
Thank you.
Of course. But is there anything you can say, or is it all like, meh?
Ooh, I can't really say much <laughs> 'cause I signed an N D A. <laughs> But I can't wait to, to see it on screen, how Mike White captured my hometown and, you know, how my fans gonna react. You know, it's my first acting project, so I'm super excited about it.
Once again, Lisa is hanging out. If you want to hear the full interview, check our Instagram for all the links. K-pop with JoJo. That's K-pop with JoJo on I G. Lisa, final question. Message to your fans. What would you like to say?
Oh, well, I know you guys been waiting for my solo so long, three years, and um, thank you so much for, you know, patient. <laughs> And there's a lot more coming, so please stay tuned. And I love you all. Thank you so much.
อืม เป็นยังไงก็เอามาฝากกันแล้วบรรยากาศตรงนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นอกชื่นใจที่ได้ยินเสียงน้องลิซ่ากันเล็กน้อยนั่นเองนะจ๊ะเพราะแอดคงขนมาให้ฟังทั้งหมดไม่ได้เพราะว่าแปลให้ฟังประมาณหนึ่งแล้วนะทุกคนนะอ่ะส่วนอีกเรื่องนึงเป็นขอแถมท้ายที่มีภาพ set up การถ่ายแบบนะจ๊ะของน้องลิซ่าที่ Vogue Korea นะจ๊ะซึ่งเร็วๆนี้น้องลิซ่าของเราจะขึ้นปก Vogue Korea อีกแน่ๆหลังจากที่ก่อนหน้านี้คือ Elle America ต่อด้วย Vogue Japan แล้วก็ Vogue Korea อีกใช่ไหมเนี่ยเราจะขึ้นปกแฟชั่นอะไรอีกจ้าตัวมงตัวแม่ตัวมัมอะเนาะเพราะว่าอาชีพหลักของน้องลิซ่าคือแม่ค้า fashionista หนึ่งกรบ <laughs> คือแฟชั่นก็ไม่ทิ้ง เพลงก็ไม่ปล่อยให้รอนาน ส่วนวงการหนังก็เร็วๆนี้เจอกัน ตัวแม่ตัวมัมตัวนางพญาทุกวงการอีกหนึ่งกรบนะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะมาฝากกันประมาณนี้นะ แอดแปลผิดแปลถูกยังไงก็ sorry ขอโทษกันไว้ณที่นี้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับใครที่เคยฟังมาก่อนหน้านี้กันแล้วแอดก็ไม่รู้จะไปลงให้เพื่อนๆที่ฟังช่องทางไหนแบบเต็มๆ เพราะถ้าเกิดลงเต็มๆเนี่ยคลิปก็จะยาว สิบเจ็ดสิบแปด นาที ไม่รู้จะมีคนมานั่งฟังขนาดนั้นไหมเพราะแอดก็เคยเอามาลงคลิปยาวๆก็ไม่ค่อยมีคนดู เพราะฉะนั้นแปลให้ฟังกันเลยก็แล้วกันนะจ๊ะยังไงขอตัว say bye ไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีจ้า